ค้นพบเรื่องราวประวัติศาสตร์ทางทหารสุดน่าทึ่งทุกสัปดาห์ รวมถึงเรือดำน้ำในตำนานและเครื่องจักรสงคราม อย่าลืมกดติดตาม เรือดำน้ำเยอรมัน U สี่สิบเจ็ด เป็นหนึ่งในเรือดำน้ำที่มีชื่อเสียงและเป็นตำนานที่สุดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยมีบทบาทสำคัญในสงครามทางทะเลของนาซีเยอรมนี U สี่สิบเจ็ด เป็นเรือดำน้ำรุ่น Type วี ไอ ไอ บี ที่ถูกนำมาใช้งานโดยกองทัพเรือคริกส์มารีนและมีผู้บัญชาการที่มีชื่อเสียงคือ กุนเทอร์ พรีนความโด่งดังของเรือลำนี้เกิดจากภารกิจที่กล้าหาญในการโจมตีฐานทัพเรือสกาปาโฟลของอังกฤษ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในภารกิจทางทะเลที่กล้าหาญและประสบความสำเร็จมากที่สุดของสงคราม เรือดำน้ำลำนี้ถูกสร้างขึ้นโดยอู่ต่อเรือครุปเจอร์เมเนียเวิร์ฟในเมืองคีลและถือเป็นผลงานทางวิศวกรรมที่ล้ำสมัยในยุคนั้น Type วี ไอ ไอ บี ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงกว่าเรือรุ่นก่อนหน้า โดยมีระยะปฏิบัติการที่ไกลขึ้น ความเร็วที่มากขึ้น และสามารถบรรทุกตอร์ปิโดได้มากขึ้น ตัวเรือมีความยาวประมาณ หกสิบหกจุดห้า เมตร และมีระวางขับน้ำ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ตันเมื่ออยู่บนผิวน้ำและ แปดร้อยห้าสิบเจ็ด ตันเมื่ออยู่ใต้น้ำใช้เครื่องยนต์ดีเซลคู่สำหรับการแล่นผิวน้ำ และมอเตอร์ไฟฟ้าคู่สำหรับใต้น้ำ ทำให้สามารถแล่นได้เร็วสูงสุดถึง สิบเจ็ดจุดเก้า นอตบนผิวน้ำและ แปด นอตใต้น้ำ เรือดำน้ำ U สี่สิบเจ็ด มีระยะการปฏิบัติการบนผิวน้ำถึง แปดพันเจ็ดร้อย ไมล์ทะเลที่ความเร็ว สิบ นอต และสามารถดำใต้น้ำได้ เก้าสิบ ไมล์ทะเลที่ความเร็ว สี่ นอต อาวุธหลักของเรือลำนี้คือท่อยิงตอร์ปิโดขนาด ห้าสิบสามจุดสาม เซนติเมตร จำนวน ห้า ท่อโดยมี สี่ ท่ออยู่ทางหัวเรือและ หนึ่ง ท่อทางท้ายเรือบรรทุกตอร์ปิโดได้ สิบสี่ ลูกและยังติดปืนใหญ่ขนาด แปดจุดแปด เซนติเมตร และปืนต่อต้านอากาศยานขนาด สอง เซนติเมตร สำหรับการป้องกันขณะอยู่บนผิวน้ำ เหตุการณ์ที่ทำให้ U สี่สิบเจ็ด กลายเป็นตำนานคือการแอบลอบเข้าไปในฐานทัพเรือสคาปาโฟลของอังกฤษในคืนวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งเป็นฐานทัพที่ได้รับการป้องกันอย่างแน่นหนา กุนเทอร์พรีนสามารถนำเรือเล็ดลอดผ่านทุ่นระเบิดและเรือกั้นขวางเข้าสู่ภายในได้ และทำการยิงตอร์ปิโดใส่เรือประจันบาน H M S Royal Oak ของกองทัพเรืออังกฤษจนจมลงทำให้ทหารเสียชีวิตกว่า แปดร้อย ในเหตุการณ์นี้ทำให้โลกตกตะลึงและสะเทือนขวัญกองทัพอังกฤษอย่างรุนแรง ภายหลังความสำเร็จนี้พรีนได้รับเหรียญ Knights Cross of the Iron Cross ซึ่งเป็นเกียรติยศสูงสุดจากนาซีเยอรมนี และกลายเป็นฮีโร่ในประเทศในขณะที่เรือดำน้ำ U สี่สิบเจ็ด ก็ได้รับคำชื่นชมอย่างกว้างขวาง และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถในการทำสงครามของกองทัพเรือเยอรมัน ตลอดระยะเวลาปฏิบัติการ U สี่สิบเจ็ด ได้ทำลายเรือฝ่ายสัมพันธมิตรกว่า สามสิบ ลำรวมระวางขับน้ำกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ตันถือเป็นความเสียหายครั้งใหญ่ที่สร้างแรงกดดันอย่างมากต่อเส้นทางส่งกำลังบำรุงของฝ่ายสัมพันธมิตร อย่างไรก็ตามในระหว่างภารกิจลาดตระเวนครั้งที่ สิบ เมื่อเดือนมีนาคมปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เรือ U สี่สิบเจ็ด ก็ได้หายสาบสูญไปในมหาสมุทรแอตแลนติกโดยไม่มีสัญญาณแจ้งเตือนหรือหลักฐานใดๆเกี่ยวกับชะตากรรมของเรือมีทฤษฎีหลายประการเกี่ยวกับการสูญหายนี้ เช่นอาจถูกระเบิดจากเรือพิฆาตอังกฤษ หรืออาจชนกับทุ่นระเบิด หรือเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคอย่างรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลใดชะตากรรมของเรือ U สี่สิบเจ็ด ก็ยังคงเป็นปริศนาและเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในวงการประวัติศาสตร์ แม้ว่า U สี่สิบเจ็ด จะสูญหายไปแต่ก็ได้ทิ้งมรดกอันยิ่งใหญ่ไว้ในการสงครามทางทะเล มันเป็นต้นแบบขององค์การปฏิบัติการเรือดำน้ำที่ประสบความสำเร็จและมีอิทธิพลต่อการพัฒนาเทคนิคสงครามเรือดำน้ำในอนาคต ความกล้าหาญและกลยุทธ์ของเรือลำนี้ช่วยเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับการรบทางทะเลในยุคนั้นอย่างสิ้นเชิง เพื่อรับชมเรื่องราวทางประวัติศาสตร์สงครามที่น่าทึ่งมากยิ่งขึ้น รวมถึงเทคโนโลยีสงครามและเรือในตำนานแบบ U สี่สิบเจ็ด อย่าลืมกดติดตามช่องของเราแล้วคุณจะไม่พลาดทุกความมันและความรู้ใหม่ทุกสัปดาห์